ผมจะบอกเทคนิคให้นะครับ เวลาวัดปลาให้มันติดนะครับ เวลาเราเข้าสายอะครับ เราเข้าให้สายเนี่ยอยู่หลังตัวเบ็ดนะครับ เนี่ยมันจะอยู่หลังตัวเบ็ดแบบนี้นะครับ สาย แล้วเราก็เอาสายเนี่ยครับเสียบห่วง ทะลุจากข้างหลังออกมาข้างหน้าครับ มันจะทำให้เราวัดปลาได้ ติดดีขึ้นนะครับ ให้ออกมาข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็ดึงดึงดึงมันนะ ก็สวัสดีนะนักตกปลาครับ วันนี้อยู่กับผมในช่อง pokpok fishing นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำคลิปสอนการทำสายเมนตกชิงหลิวนะครับ ประกอบชุดสายเมนตกชิงหลิว คือต้องเท้าความกันก่อนครับว่า ผมเนี่ย ได้ไปตกปลาหรือไปตกชิงหลิวเนี่ยที่บ่อบ่อหนึ่งแล้วผมก็ไปเจอ เด็กน้อยคนหนึ่งครับกำลังแบบเล็กๆเนาะ10 ขวบ10 กว่าขวบเราๆเนี่ยครับ ก็คือมานั่งตกชิงหลิวอยู่ข้างๆผมเนี่ยแหละ นะครับ ผมก็ไม่ได้ทันสังเกตทีแรกผมก็ไม่ทันสังเกตคือน้องเขาตกก็คือแบบด้วยความที่เขาเป็นเด็กครับ คืออุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ แต่ก็มีคัน มีทุ่นมีอะไร ตามสเต็ปชิงหลิวอยู่แล้วครับ แต่ว่าคือน้องเนี่ยยังทำไม่เป็น นะครับ ผมก็เลย เดินไปดูน้องเขานะครับ ผมก็เลยเดินไปดูแล้วก็ นะครับ ก็มีแค่ตัวเบ็ดมีชิงหลิว คือชิงหลิวก็เป็นทุ่นที่เป็น ตูดเป็นตูดห่วงแล้วน้องเขาก็เอาสายเอ็นไปผูกกับตูดห่วงไปเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ปรับ ทุ่นไม่ได้นะครับ ตั้งทุ่นไม่ได้ น้องก็ตกอย่างนั้นอยู่อย่างนั้นตรงพักหนึ่งผมก็เลย เอาชุดของผมเนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยแหละครับ เอาไปให้น้องเขาตก แล้วก็ไปสอนวิธีใช้น้องเขาครับสอนตั้งทุ่นสอนอะไรคือ แล้วผมก็เลย พอสอนเขาสักพักหนึ่งนะครับเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วก็ลองตกดูครับ ก็พอได้ตัวมาก็โอเคนะครับผมก็เลยช่วยน้องเขาตกเอาปลาให้น้องเขาไปด้วยนะครับ คือ ผมคิดว่า น่าจะยัง มีมือใหม่อยู่อีกเยอะนะครับ ผมว่าน่าจะมีมือใหม่ที่กำลังเพิ่งเริ่มเพิ่งหัดชิงหลิวอย่างเงี้ยผมก็เลยลองคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ครับ กับนาๆหลายท่านนะครับสำหรับมือใหม่ทั้งหลายนะครับสำหรับน้องๆที่กำลัง เริ่มฝึกตกปลาด้วยนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอุปกรณ์จะมีอะไรบ้าง ครับ ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่ครับ คันชิงหลิวของเรานะครับ ก็จะเป็นสายเอ็นนะครับสายเอ็น15 ปอนด์นะครับผมใช้แค่15 ปอนด์ เล็กกว่านี้ก็ได้ครับ10 ปอนด์ก็ได้นะครับ เลือกสายที่มันนิ่มๆหน่อยนะครับเอาสายที่มัน ไม่แข็งนะครับ เอาสายนิ่มๆลองดูครับยี่ห้อไหนนิ่มก็ลองหากันดูครับแล้วก็จะมี ยางนี่ครับ ยางเสียบทุ่นนะครับ แล้วก็ชิงหลิวถ้าเกิดใครใช้ชิงหลิวที่ เป็นทุ่นเนี่ยถ้าเกิดใครใช้ทุ่นที่เป็นตูดห่วงอันนี้ไม่ต้องใช้ยางตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องใช้ยางเสียบนะครับ แล้วก็จะเป็น stopper นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเบ็ด แล้วก็จะมี เป็นลูกหมุนแกนยาวนะครับพันตะกั่วเดี๋ยวตะกั่วเขาไปพันหน้างานเอาก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตะกั่ว นะครับแล้วก็ชิงหลิวแค่นี้ไม่มีอะไรมาก ก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับ เราเองก็ดึงคันชิงหลิวขึ้นมาครับ มัดปลายตรงนี้ผมมัดไปแล้วนะครับ ผมจะสอน เข้าปลายคันชิงหลิวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เอาสายมา นี่ครับ มองเห็นไหมเอ่ยสีดำ นี่ครับ เราก็ นี่ครับจับมาครับขมวดสายไปเลยครับ ผูกยังไงก็ได้ครับให้อยู่ให้มันเป็นห่วง นะครับให้มัน ยาวๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ยาวๆหน่อยนะครับ นี่นะครับให้มันยาวๆหน่อย สองทบก็ได้นะครับ กันหลุด มาเข้าไป นะครับก็ได้ละสองทบ นะครับ แล้วเราก็ ใส่ stopper เข้าไปครับ stopper ใช้ตัวยาว นะครับ ลอยเข้าไปเลย ถ้าใครใช้สายใหญ่เนี่ยต้องค่อยๆลูดนะครับ stopper มันจะลูดยากหน่อยนะครับ ลูดเข้าไป นี่ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับใส่ตัวเดียวพอครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เราก็จะได้มาประมาณนี้เก็บสายหน่อยครับเก็บปลายสายนิดนึง เหลือเยอะ ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็จะเป็นห่วงประมาณนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมเอ่ย นี่ครับก็จะเป็นห่วงอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาปลายชิงหลิวที่เราขมวดไว้นะครับ เอาสายคล้องเข้าไปครับดึง ไว้อย่างนี้ แล้วก็รูด stopper เข้ามา รูดเข้ามาให้แน่นเลยครับดึงอย่างนี้นะครับเวลาดึงอย่างนี้นะ ดึงให้ปลายคันเนี่ยมันตรง นี่ครับดึงอย่างนี้แล้วก็รูด stopper เข้ามาให้แน่นแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ สบายสบายมากอยู่แน่นอนครับแบบนี้เนี่ยแค่นี้อยู่แน่นอนแล้วครับ ต่อไปก็ยืดคันไปเลยครับ แล้วใครมีไม้เมตรก็ใช้ไม้เมตรวัดได้นะครับแต่ผมไม่มีไม้เมตรผมก็นี่แหละคันนี่แหละ นะครับโอเคได้แล้ว นี่ครับผมจะวัดอย่างนี้ให้เลยคันมาประมาณ1นิ้วนะครับแล้วเราก็ตัดเลย นี่ครับ ตัดไปเลยนะครับ อันนี้เก็บ คันเราก็ หุบไปเลยครับไม่ได้ใช้แล้ว นี่ครับ ต่อไปคือ เราก็จะใส่เป็น stopper นะครับ stopper ตัวบน นะครับ ใส่ไป2ตัวนะครับเอาตัวยาวนี่แหละ2ตัว ใส่ไปเลยไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆครับ ใส่ไปอีกตัวหนึ่งโอเค2ตัวแล้วนะครับ นี่ stopper ใส่ไปแล้ว2ตัว รูดมันหน่อย รูดออกมาหน่อย นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ ใส่ นี่ครับ ยางเสียบทุ่นนะครับ หรือว่าใครที่จะใช้ทุ่นที่เป็นตูดห่วงก็ใส่ได้เลยนะครับ ผมจะใช้ยางเสียบทุ่นนี่แหละเสียบเข้าไป ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วผมก็จะ ใส่ stopper อีก1ตัวนะครับอันนี้เป็นตัวล่างผมก็จะใส่ลูกเล็กๆเป็นเม็ดเล็กแค่ลูกเดียวนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้ไปรับแรงกระแทกอะไรอยู่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็จะใส่เป็น ลูกหมุนแกนยาวนะครับ วิธีมัดลูกหมุนก็ เฉาะเข้าไปนะ นี่เอาใหม่ วิธีมัดลูกหมุนนะครับ ร้อยเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็วนร้อยเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นห่วงอย่างนี้จับไปให้เป็นห่วงไว้นะครับให้มันเป็นห่วงไว้อย่างนี้นะครับมันจะเป็นห่วงครับแล้วเราก็ บิดหมุนครับ พันเข้าไปครับ 4-5 รอบครับพันเข้าไปเลย นะครับแล้วก็เอาปลายเนี่ยแทงเข้าไปในห่วง2ห่วงนะครับมันจะเป็นห่วงอยู่2ห่วง นะครับแล้วก็เอาปลายเนี่ยแทงเข้าไปเลย นะครับ แล้วเราก็ดึงค่อยๆดึงครับปึ๊บนี่ครับ แน่นตึ๊บไม่มีหลุดแน่นอนครับเงื่อนนี้ นะครับเงื่อนนี้ยังไงก็ไม่มีหลุด เราก็จะได้ มาประมาณนี้เดี๋ยวผมรูดลงมาก่อนให้เห็นชัดๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่ เสียบทุ่นลงไปชิงหลิวของเรานะครับ ก็จะได้มาแล้วประมาณนี้ต่อไปก็จะใส่ตัวเบ็ดแล้วก็ไปเข้าเบ็ดกัน ตัวเบ็ดผมจะใช้ประมาณ สัก1ฝ่ามือนะครับ1ฝ่ามือแบบนี้ นะครับแค่นี้นะครับ กะเอาก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียสครับ มัดเข้าไปเลย ผูกเบ็ดก็แล้วแต่นานาถนัดครับ ถนัดผูกแบบไหนก็ผูกเลยครับ ผมลืมบอกไปตัวเบ็ดผมใช้เป็นเบอร์7นะครับเบ็ดเบอร์7อันนี้ก็เพียงพอแล้วครับปลาเล็กปลาใหญ่ก็ได้ครับ เก็บสายหน่อยตัดโป๊ะเข้ามาสายแล้วเรียบร้อย ผมจะบอกเทคนิคให้นะครับเวลาวัดปลาให้มันติดนะครับเวลาเราเข้าสายอะครับเราเข้าให้สายเนี่ยอยู่หลังตัวเบ็ดนะครับ เนี่ยมันจะอยู่หลังตัวเบ็ดแบบนี้นะครับสายแล้วเราก็เอาสายเนี่ยครับเสียบห่วง ทะลุจากข้างหลังออกมาข้างหน้าครับ มันจะทำให้เราวัดปลาได้ ติดดีขึ้นนะครับ ให้ออกมาข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็ดึงดึงดึงมาหน่อยนะครับ เวลามันแหวงปุ๊บติดเลยนี่ผมแหวงมันโดนทีเดียวคาเลยครับเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไว้ เข้าไว้แล้วสายมาอยู่ข้างหลังเนี่ยเวลาเราวัดนะครับมันจะ บานออกตัวเบ็ดจะบานออกปุ๊บ มันก็จะไม่ติดนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนิดเดียวนะครับส่วนใครที่ใช้เป็น เบ็ดตูดแบนนะครับให้เข้าแล้วก็เอาสายเนี่ยให้อยู่ข้างหน้าให้อยู่ข้างในโค้งตัวเบ็ดเนี่ยให้อยู่ข้างหน้านี่ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็จะมาเอาตัวเบ็ดเนี่ยผูกกับลูกหมุน นะครับ เหมือนเดิมครับ ร้อยเข้าไปในรู ไม่ต้องเอาไว้ยาวมากนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเอาไว้ยาวมาก พอเรามันเป็นห่วงแล้วใช่ไหมครับ เราก็พันเข้าไป มัดเข้าไปแล้วเราก็ เสียบร้อยเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนที่เราผูกกับ ลูกหมุนที่แรกแหละครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ ผมเลื่อนทุ่นมาให้ดู นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับ ตัวเบ็ด แล้วก็ทุ่นนี้ก็ไปตั้งเอาครับ วัดตั้งระดับน้ำให้เรียบร้อยครับ ก็ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ สายเนี่ยที่มันเหลือมาเนี่ย ตัดเก็บให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จพิธีครับผม ได้แล้วครับ แต่ของผมจะเป็นตกไม้ตาย ผมก็จะใส่ตะกั่ว พันตะกั่ว ผมวัด อันนี้จริงๆแล้วผมพันตะกั่วไว้แล้ว แต่ผมแกะออกแล้วผมจะพันตะกั่ว ผมชั่งไว้แล้วครับ ผม ทำไว้สำเร็จรูปกันพลาดไว้แล้วครับ เผื่อฉุกเฉินก็ได้หยิบเปลี่ยนเลย พันเข้าไปใจเย็นๆครับ อยากได้สวยก็ใจเย็นๆนิดนึงครับ ค่อยๆพัน ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยก็พันโลดครับ อันนี้ผมวัดไปแล้ว ผมก็พันทั้งหมดนี่แหละ เพราะว่า ผมชั่งน้ำหนักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับของผม นะครับ ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือสาย หน้าเนี่ยครับ ที่เป็นสาย กับตัวเบ็ดเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้เล็กกว่าสายเมนนะครับ ให้เล็กกว่าสายหลัก เพราะว่า เราไปบางหมายเนี่ย ใต้น้ำเนี่ยมันมีตอเยอะ บางทีมันไปติดตอครับ เวลาตัวเบ็ดไปเกี่ยวกับตอเนี่ย เวลาเราดึงขาดเนี่ย มันก็จะได้ขาดแค่ชุดนี้ไปนะครับ ขาดแค่ชุดนี้ไปเราจะได้ไม่เสียตะกั่วที่เราชั่งน้ำหนักไว้แล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียมา ลูกหมุนแกนยาวกับตะกั่วชุดนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็จะเสียแค่ตัวเบ็ดไปนะครับ ก็ เล็กๆน้อยๆครับ เหมือนบางคนนี่ก็ หมดชุดเลยครับ ไปหมดเลย นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้ก็คงพอ มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ ผูกสองขอกับลูกหมุนแกนยาวนะครับ แบบไม่ต้องใช้สามทางนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอดูคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ